สวัสดีครับแผนกบริหารงานพิธีผมจ่าเอกประหยัดรับสายครับ ขออนุญาตจากไหนครับ อ๋อเต็นท์มีอ่าที่ใช้อยู่ประจำก็มีขนาดห้าคูณสิบสองแล้วก็สิบสองคูณแปดนะครับ เดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตไปตรวจสอบ ที่กองงานโยธาอีกทีหนึ่งนะครับว่า เต็นท์ที่ใช้อยู่นั้นว่างหรือเปล่านะครับ ขอขออนุญาตขอขอเบอร์โทรกลับด้วยนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมโทรกลับอีกทีนะครับขออนุญาตครับครับสวัสดีครับ มีใครรับสาย
อ้าวจะอยากหาอะไรอยู่แล้ว เกี่ยวเรื่องเต็นท์ใช่ไหมเห็นได้ยินคุยทางโทรศัพท์เอามาดูนี่ที่เปิดเว็บไซต์มาดี อ่าเต็นท์ของเราเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยที่ใช้ห้าคูณสิบสองแล้วก็สิบสองคูณแปดเนี่ยมันอยู่ในเว็บไซต์เราอยู่แล้วนะที่เรามีอยู่ ในการหาวัตถุต่างๆเนี่ยมันมีพร้อมอยู่แล้ว นะนั่นลองมาดูนี่ แล้วมีตัวหนึ่งคือ อยู่ใน ในมือถือก็ได้นะเข้าไป ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น พี ดี เวิร์ก ดอท เน็ต นะลองเข้าดูลองเช็คที่มือถือเราดิว่าเข้าได้ไหม
อ๋อ เยี่ยมเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองลองดูนะครับ ใช้เน็ตใช่ไหมครับ
ใช่เข้าเน็ตไปเลยเน็ตมือถือเราเนี่ยเข้าอยู่ตรงไหนก็ก็สามารถที่เข้าได้หมด
อ๋อ เอ็น พี ดี เวิร์ก ดอท เน็ต
ใช่ถูกต้อง
อ๋อแบบนี้นะครับ
ใช่ถูกต้องนะครับเนี่ยตรงนี้แบบนี้เลยเพราะว่าตรงนี้เราเพิ่งเข้ามาใช้ในระบบในแผนกเราเนี่ย ในปีนี้นะปีแรกที่เราดำเนินการแต่ว่าของกรมช่างโยธามีมาตั้งสองสองถึงสามปีแล้วนะแล้วแล้วก็สื่อสารกันต่อกันด้วยนะว่าใช้มี
อ๋อครับผม ครับผม เยี่ยมเลยครับเนี่ยสุดยอดเลยครับครับผม